สวัสดีค่ะ อยู่กับวาในรายการ Flesh and Blood Explorer นะคะ รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับโลกของ Flesh and Blood แบบรู้ลึก รู้จริง ยิ่งกว่าใคร เย้ เผลอแป๊บเดียวนะคะ ก็จะถึงวันที่การ์ดชุดใหม่อย่าง Outsider จะวางจำหน่ายแล้ว แน่นอนว่ากิจกรรมที่เราพลาดไม่ได้เลยก็คืองานแข่ง Pre-Release นั่นเอง เพราะว่าเป็นงานที่จะทำให้ทุกคนได้เปิดซองการ์ดก่อนใครนั่นเองนะคะ และในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงงานแข่ง Pre-Release นี้กัน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเข้าสู่ช่วงต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับงานแข่ง Pre-Release นะคะ ก็ตรงตามชื่อเลย ก็คืองานนี้เนี่ยผู้เล่นจะมาร่วมกันแข่งขันด้วยการ์ดชุดใหม่ก่อนวันวางจำหน่าย หนึ่ง สัปดาห์ และงานนี้นะคะ ไม่ว่าใครก็สามารถเข้าร่วมงานแข่งได้ทั้งนั้นเลยค่ะ และทาง Official นะคะ ก็ได้ประกาศช่วงเวลาวันที่จะให้จัดแข่งการ์ดชุดใหม่อย่าง Outsider แล้ว ก็คือระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ มีนาคมนั่นเองค่ะ ส่วน format ที่ใช้ในการแข่งจะเป็น Sealed Deck ค่ะ โดยเราจะเปิด Booster Pack จำนวน หก ซอง และนำมาจัด deck เพื่อใช้ในการแข่งค่ะ โดยใน deck นี้นะคะ จะประกอบไปด้วยการ์ดขั้นต่ำ สามสิบ ใบ ไม่รวมการ์ดฮีโร่ อาวุธและอุปกรณ์ค่ะ และ format นี้นะคะ จะใส่การ์ดซ้ำกี่ใบก็ได้ ต่างจากที่ปกติจะมีการจำกัดจำนวนการ์ดซ้ำที่จะใส่ใน deck ค่ะ แถมซองที่เราเอามาแกะในการแข่งนะคะ พอแข่งเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถเอากลับไปได้ทั้งหมดเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าของการ์ดชุดใหม่ก่อนใครเลย และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือของรางวัลนั่นเองค่ะ ของรางวัลของเขานะคะ ก็จะมีตั้งแต่การ์ดฮีโร่ใหม่อย่างอุซุริในระดับ cold foil การ์ด promo แบบ double size ระดับ cold foil ค่ะ และ playmat ที่มาในธีม Outsider บอกเลยว่าสวยมากๆ และอย่างที่เราเคย spoil กันไปใน อี พี ก่อนๆนะคะว่าการ์ดชุดใหม่อย่าง Outsider เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อเพิ่มความสนุกให้กับการแข่งแบบ draft โดยเฉพาะ อย่างแต่ละอาชีพนะคะ ก็จะมีหลายฮีโร่ให้เลือกเลย อย่างเช่น ถ้าเราเลือกอาชีพ Assassin นะคะ ก็จะมีอารักนี่แล้วก็อุซุริค่ะ แต่ถ้าเลือกอาชีพนินจาก็จะมีคัตสึและเบนจิค่ะ แถมยังมีการ์ดใหม่อย่าง Hybrid Card ด้วยที่มี สอง อาชีพในใบเดียว เท่านี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะคะว่าอาชีพที่เราเล่นเนี่ยจะไม่มีการ์ดให้ใช้ และสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองเล่นแบบ draft แล้วอยากลองเล่นดูก็แนะนำการ์ดชุดนี้เลยค่ะว่ารับรองว่าสนุกแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างคะกับข้อมูลงาน Pre-Release ของการ์ดชุดใหม่อย่าง Outsider ที่ว่าเอามาฝากกันในวันนี้สำหรับใครที่อยากแข่งนะคะ ก็สามารถติดตามได้เลยที่ร้านการ์ดชั้นนำนะคะ และใครที่อยากสัมผัสความสนุกก็สามารถหาซื้อได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วก็มาพบกับวาได้ใหม่ในรายการ Flesh and Blood Explorer นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ